ใจเย็น
บอกว่า
เดี๋ยวละคร on
เธอปรากฏตัวไวมาก
ตอนแรกอีกเดี๋ยวต้องไปกันอีกครับ
ต้องไปดูอีกเหรอเพราะว่าตอนเช้าเธอก็ไปช่องสามกันมาอีก
ใช่
โปรโมท
ป่ะ
นี่ก็จะบอลต่อเหรอ
เอานะ
อะไรครับ
ต่อบอลอีกเหรอ
คุณ
ไปดูละคร
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวมันให้มันหลับ
อ๋อเหรอเอาเดี๋ยวนี้ก่อนโอเคอ่ะห้าสี่
พูดถึงงานวันนี้ค่ะกลัฟค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะคุณ
ครับผมดีใจมากเลยครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ร่วมทำงานกับ
อืม
M Card ครับผมก็ได้ขึ้นแทนเป็น
อืม
Brand Ambassador เลยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ๆเดอะมอลล์มากๆครับที่เอ็นดูแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในตัวเรา
อืม อืม
แล้วก็ความปังต่อเนื่องมากรอบนี้ก็คือมาในสายแฟชั่นเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ครับผม ใช่ครับผมก็ดีใจนะครับดีใจที่ล่าสุดทางพี่ๆกุชชี่เขาก็แบบ เลื่อนขั้นแล้วกัน
เออ
เลื่อนขั้นให้เราจาก Friend of ก็เป็นกลายเป็นBrand Ambassador ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับผมขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยที่ช่วยกัน
อ๋อ
ปั่นเทรนด์อะไรต่างๆด้วยครับผม
อืม อยาก M Card วันนี้ก่อนคุณวันนี้
โอเค
ห้างแทบแตกเลยวันนี้แฟนๆมาต้อนรับคุณอย่างมาก
ใช่ครับผม
มากันตั้งแต่บ่ายตั้งแต่
อืม
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การ
มารอ
อืม
สนับสนุนกันดีมากๆเลยครับ
อืมอย่างเรามีส่วนร่วมอะไรนอกจากแบบการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมีแคมเปญมากมายเลยใช่ไหมคะครั้งนี้
ใช่ครับผมก็จะมีแคมเปญต่างๆอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันดูสำหรับ M Card ครับผมก็คือทุกคนเนี่ยนอกจากจะได้รับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆอีกด้วยและวิธีการสมัครก็คือง่ายมากๆแค่เข้าแอปพลิเคชันของ
อืม อืม อืม
M Card แค่นี้ก็คือสมัครได้ง่ายๆเลยครับ
ฝากหน่อยซัมเมอร์นี้ใครอยากจะมาช็อปที่เดอะมอลล์ใดๆคุณ
โอเคได้ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังหาที่ช้อปปิ้งดีๆนะครับผมแนะนำที่เดอะมอลล์เลยนะครับผมและที่สำคัญครับอย่าลืมไปสมัคร M Card กันด้วยนะครับเพราะว่า M Card เนี่ยนอกจากใช้เป็นส่วนลดได้แล้วก็มีโปรโมชั่นแล้วก็มีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับผมที่แอปพลิเคชัน
อืม
M Card ครับ
เลิศเก
โอเค
ิ นอ่ะเพิ่งกลับมามันมาเลยใช่ไหมคุณ
กลับมา
ใช่
ทั้งที่ไทยแตกแล้ว
ครับ
ล่าสุด
มาเลเซียก็แตกเหมือน
มาเลเซียก็
ใช
กัน
แตกเหมือนกั่น
ครับผมก็เมื่อวานซืน
อืม อืม
ครับผมก็มีโอกาสได้ไปเปิดช็อปกุชชี่ที่มาเลเซียมาครับผม
อืม
เขาบอกว่าเป็นช่วง
ก็นิดนึงครับอาจจะด้วยความที่แบบพี่ๆแฟนคลับชาวมาเลเขาน่าจะเพิ่งมีโอกาสเคยได้เจอผมครั้งนี้ครั้งแรกด้วยพี่ๆเขาเลยเหมือนกับเกณฑ์เพื่อนๆที่แบบตามผมอะไรเงี้ยก็พาชวนกันมาดูอะไรเงี้ยก็เลยคนเยอะนิดนึงครับผม
อืม เออมันเกินที่เราตั้งไว้ไหมคุณ
คาดไว้
เกินไปเยอะเลยครับ
เออ
ตอนแรกจริงๆเราหวังแค่ ไม่ได้เยอะครับก็หวังแค่ว่าอย่างน้อยมีคนมาให้กำลังใจเราสักคนสองคนก็ยังโอเคแต่กลายเป็นว่าโอ้
อืม
สุดยอด
ตื่นเต้นไหมแบบว่าการเรียกถ่ายลงถ่ายรูป
ตกใจ ตกใจไหมเออ
ใช่ใช่ตื่นเต้น
คุณกัฟ
วินาทีแรกที่เขาบอก
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกที่เราไปด้วยความที่ตกใจแล้วเราเชื่อเฮ้ยมันก็มีเซเลบของพี่ๆมาเลเซียที่เขาไปด้วยก็อาจจะมีพี่ๆแฟนคลับของทางพี่ๆเซเลบของมาเลเซียด้วยแต่กลายเป็นว่าพี่ทุกคนก็คือน่ารักหมดพอเราไปทุกคนก็คือเรียกคณาวุฒิคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากน่ารักมากๆเลยครับ
อ่า อืม อ่ะแล้วเป็น
แฟนๆที่นู่นว่ายังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
แฟนๆเขามีมาสื่อสารกับเราบ้างไหม
เขาก็บ่นกันว่าบอกว่าอยากให้จัด fan meet ที่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่รอบเอเชียทัวร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดแค่รอบๆเพื่อนบ้านแต่ไม่ได้จัดที่มาเลครับผม
อ๋อเหรอ อืม
ใช่มาเล
มันจะมีโอกาสไหม
เออ
ก็อยากให้มีอยากให้มีแล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้เราชีพจรลงเท้ามากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมช่วงนี้ก็อาจจะบินบ่อยนิดนึงก็ไม่แน่ก็อยากให้รอติดตามก็อาจจะมี
เออคุณ เออทักทายภาษามาเลเซียกับแฟนๆที่โน่น
อะไร
ทำกันบ้านไปยังไงบ้าง
ยังไงบ้างคุณ
Aku cinta kamu อะไรสักอย่าง
เออ
โทษทีครับโทษทีผมจำไม่ได้ครับ
<laughs> พูดไปเสียงกรี๊ดก็สนั่นเลยเห็นว่าวันนั้นก็คือนอกจากที่
ใช่ใช่ครับ
ห้างแตกแล้วก็ยังแบบว่าขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยครับ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณที่แฟนคลับทุกๆคนอีกแล้วที่แบบสนับสนุนแล้วก็แบบช่วยกันปั่นเทรนด์ช่วยกัน
อืม
ทำให้ ทวิตไม่ได้สิ X
<laughs> X X X คุณ
ทำให้ เทรนด์ X มันขึ้นครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
อืมสุด
ฮอต
ตกใจไหมคุณเห็นแบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันทั้งสนามบินแตกทั้งขึ้นเทรนด์ใด
ก็เอาแต่ว่าเอาจริงๆนะครับถ้าเป็นพี่ๆลูกบอลมาเลเซียเนี่ยเรื่องการปั่นเทรนด์เราไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
ๆเออเออเออ
เพราะเขาสู้ตายกันอยู่แล้ว
เราไว้ใจเขาอยู่แล้วเรื่อง
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่พี่เขาโหดกันมากๆอยู่แล้วครับผม
นี้ อืมหลังจากนี้มีที่ไหนอีกครับประเทศไหนอีกไหมคุณ
ก
บินต่อกันมาก
็เดี๋ยวจะมีไปเกาหลีครับผมไปกับทางแบรนด์ พูดได้นะครับ
ได้ไหมอ่ะไม่รู้
หยุด
คุณเวท
แบนหนึ่งแบนหนึ่ง
แบนหนึ่ง
เอาแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ก่อนแบนหนึ่ง
แบรนด์แบรนด์หนึ่งครับผมนั่นแหละครับก็เดี๋ยวไปที่เกาหลี
อ่า
และหลังจากเกาหลีก็อาจจะมีเป็นสิงคโปร์อะไรแถวๆนี้
อ่า อ่า เขาเรียกว่าเอเชียเก็บหมดแล้ว
ก็เรื่อยๆครับ
<laughs> ปีนี้จะกวาดเอเชียให้ครบไหมครับคุณครับ
เออ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามเก็บให้หมดครับผมเพราะว่าเราก็อยากจะเจอพี่ๆแฟนคลับ
อืม
ให้ครบทุกๆประเทศเหมือนกัน
แปลกใจไหมว่าปีนี้แบบว่าบินถี่แต่ต้นปีเลยคุณ
ก็เอาจริงๆก็มันก็เป็นมาตั้งแต่ปลายปีของ
เออ
65
วู้
ใช่ครับประมาณช่วงกันยาเมษเอ้ยธันวา
อ่า
ราวๆเนี่ยครับคือช่วงนั้นก็เริ่มบินแล้วแล้วพอเรามาช่วงปีที่แล้วก็คือบินทั้งปีเลยแล้วก็มาเริ่มปีนี้ก็บินต่ออีกมันเลยเหมือนกับว่าเราเริ่มพยายามปรับตัวได้แล้วมั้งครับ
เออ เออกราฟติดปีกเลยไหมครับคุณ
ก็ถ้าติดได้ก็อยากติดนะครับอยากบินไปแบบอยากแบบไปโผล่เลยอยาก
<laughs> เป็นคุณกราฟติดปีกไหมเออ
warp เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ครับไม่
อืม
บ้าน
อยากบินนะ
ได้นอนบ้านบ้างไหมเนี่ย
โอ้
น้อยครับ น้อยมากน้อยมากครับเพราะว่า
น้อยเลยใช่ไหม
อืม
ช่วงนี้เราก็มานอนคอนโดด้วยแล้วก็ไปนอนต่างประเทศด้วยครับ
อืมปรับเวลาได้ไหมกราฟโอแต่ละประเทศ time zone ไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมเป็นคนใช้ชีวิต
อืม
time zone ยุโรปอยู่แล้ว
อ่า
เออ <laughs> เราใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ถ้าประมาณ
เดี๋ยว
สองทุ่มใช่ไหมสองทุ่มที่ไทยมันก็จะประมาณตีสองที่นู่นมันก็จะพอๆกันเราก็จะถึงเวลาง่วงอะไรอย่างเงี้ยพอดีครับผม
อืม อืม กับแฟชั่นที่ผ่านมาด้วยครับแฟนๆจัด
ที่เราไป fashion week มา
ถูก จัดอันดับ
อ่าครับ
ถูกจัดอันดับ
ที่มิลานให้เป็นแบบว่าศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของไทยใน10
อ่า โอ้
1ใน 10ครับคุณอืม
ครับผมดีใจดีใจมากเพราะว่าด้วยความที่พี่ๆหลายๆคนเขาก็ จะเรียกว่ายังไงดีสละเวลาเลยละกันใช้คำว่าสละเวลามาช่วยกันปั่นเทรนด์ช่วยกัน
อืม
ช่วยกัน X เขาเรียกอะไรช่วยกันเขียน X ช่วย
ดันดันดัน
กันปั่นนั่นแหละครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่ามันก็จะมีพี่ๆแฟนคลับหลายประเทศเลยที่ช่วยกันปั่นขอบคุณมากเลยครับ
อ่า อืมเริ่มชินเนี่ยเวลาจะไปไหนแบบมาไหนก็แบบว่าโอ้โหคุณกระแสดีมาก
ตอน แฟนๆเขาเตรียมตัวต้อนรับทุกที่
โห ก็มันก็ไม่ชินหรอกครับเอาจริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบมีโอกาสได้ไปเจอพี่ๆ inter fan เพราะว่าพี่ๆ inter fan แต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะต่างกัน
ๆอืมอย่างทุกครั้งเวลาจะไปแต่ละประเทศเราต้องศึกษาแต่ละพื้นที่ให้ดีก่อนไหมครับว่าจะต้องอะไรยังไง
แบบ ทำการบ้านทำการบ้าน
ก็อาจจะนิดนึงนิดนึงครับผมเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของกินอะไรพวกนี้ซะมากกว่าครับผมเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าแล้วแต่บางประเทศคืออาจจะด้วยความที่แบบเราอาจจะไม่คุ้นปาก
อืม <laughs> อืม
ไปบางประเทศเราอาจจะแบบเอ้ยกินยากนิดนึง
อืม
เราก็จะพยายามศึกษาหาลู่หาทางเอาไว้ก่อน
แต่
อืม
ครับผม
เวลาไป fashion week อะที่จะโดนจับตาส่วนใหญ่เลยเขาเรียกว่าความแฟชั่น
ลุคของคุณ
ครับ
แต่เรารอบนี้คือไปเราก็ยังไม่โดนวิจารณ์
อืม
อืมครับ
ถือว่ารอดถือว่าเราทำการบ้านมาดีไหม
ก็ แบรนด์ละกันต้องบอกว่าแบรนด์ทำการบ้านมาดีครับ
อ่า อ่
เออ
ผมที่แบรนด์เขาก็จะพยายาม
า
match look total look ทั้งหมดเนี่ยพยายามให้ match เข้ากับตัวศิลปินให้ได้มากที่สุด
อืมหรือว่าด้วยความหล่อของเราคือเอาอยู่ทุกลุคหรือเปล่าคุณกับ
บางลุคก็ไม่รอด
เออ เราคิดว่าเราไม่รอดแต่ทุกคน support คุณไง
<laughs>
เออ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออจริงๆเรากลัวไหมครับเวลาแบบว่าออกงาน fashion week ต่างๆใดๆอ่ะคนจะจับตากลัวมันจะเป็นดราม่าว่าไม่เหมาะใดๆอย่างเงี้ยกลัวไหมคุณ
อื ม ถามว่ากลัวไหม มันก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่แค่เราพยายามทำหน้าที่ของเราที่เราได้รับมาให้ดีที่สุดละกันแค่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มร้อยของเราแล้วแล้วคือแบบผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
อืม อืม
มีเก็บปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆแบบที่ไปกันมาก่อนเขาอย่างไรอย่างไรเขาก็จะไปกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเธอเตรียมตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าเขาโดนเนี่ยคุณ
ส่วนใหญ่ถ้าได้คุยบ่อยเหรอครับเรื่องแฟชั่นน่าจะเป็นพี่ใหม่มั้งครับ
อ่า
เพราะว่าพี่ใหม่เขาก็เป็น brand ambassador ของ Gucci ฝ่ายหญิงเหมือนกันทำให้เรามีโอกาสเจอกันงานตามงานแฟชั่นอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยครับผม
อ่า
อืมอ่ะ
อ่ะ
แสดงว่าเราค่อนข้างมีถ้าสมมติมันมีเราก็ค่อนเราอ่านในเวลาแบบว่าคนคอมเมนต์ต่าง
เวลาเจอเข้ามา
อ่านครับอ่านตลอด
ๆอืม
แต่ภูมิคุ้ม
มันก็มีครับที่คอมเมนต์ที่แบบด้านลบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
เออ แต่ถือว่าภูมิคุ้มกันเราดีอยู่
ใช่ผมเป็นคน move on move on ง่ายครับแบบ
เออ
คิดบวกอยู่แล้วผมคิดบวกอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยทำให้ไม่เราไม่ซีเรียสอะไร
ใช่ก็แฟชั่น
เออแฟชั่นเนาะแฟชั่นไม่ผิด
เออ
ใช่ครับมันคือแฟชั่นนะครับ
แต่จะไม่ผิด อ่ะ
เออ
คนวิจารณ์แฟชั่นนั่นแหละครับ
โอเคอ่ะพี่ขออีกเรื่องหนึ่งน้องล่าสุดมันมีคลิปออกมาเนี่ยพี่บอยแกล้ง
คุณโดนรับน้องเหรอคะ
อ๋อ
คุณโดนรับน้อง
<laughs> คุณกลัฟ
รับงานบอลปีนี้
ที่พี่บอยเขาทำท่าอ๋อ
เออ
เออ
เอาจริงๆตอนนั้นผมไม่เห็นเลยผมไม่รู้ตัว
ที่เขา อ่า
เออ
อะไรเลยเพิ่งมาเห็นอีกทีก็คือใน Twitter แล้วก็
อืม
พี่บอยลง story มั้งครับแล้วก็แท็กมาผมก็เอ้าผมไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยพี่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่บอกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่า
เออ
แต่มันก็เลยกลายเป็นไวรัลแหละคนก็บอกว่าเอาแล้วน้องเล็กโดนรับน้องซะแล้วปีนี้
รักดี ดีครับน่ารักดีจริงๆพี่บอยเป็นพี่ชายที่เฮฮา มากๆผมมีโอกาสได้เจอกับพี่บอยมาในระยะสักประมาณ
อืม
2-3 ปีแล้วแหละเราก็รู้จักพี่เขามาระดับหนึ่งแล้วแต่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
นอกจากพี่บอยแล้วมีพี่ๆคนไหนรับน้องคุณกลัฟบ้างไหมคะ
ๆไม่ค่อยนะ
ต่างทีมไม่มีมาแกล้งใช่ไหม
เออ
ไม่ม
ไม่มีมาตัดกำลังใช่ไหม
ี ก็มีแค่พี่บอยนี่แหละ
<laughs>
เออ
เอาคืนไหมคุณ
เอาคืนไหมเดี๋ยวไปเอาคืนในสนาม
เพราะว่าโดนหลายคนไงเผื่อไปแบบ
เดี๋ยวเอาคืนในสนาม
เราแบบในทีมเรามันโดนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะรวมตัวคนอื่นเพื่อไปจัดการเขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ได้เดี๋ยวรวมตัวคนโดนพี่บอยแกล้ง
เออ
เดี๋ยวไปแกล้งพี่บอยคืนครับ
เออมีระแวงบ้างไหมกลัฟว่าจะโดนแกล้งอ่ะ
เพราะวีรกรรมพี่บอยเขามันก็รุนแรงอยู่
ก็ ไม่กลัวนะครับเอาจริงๆเราอาจจะเพราะว่าเราชินกับชายความชายล้วนมามั้งครับพอมันมีการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนุกกันมากกว่า
อืม
อ่าเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วตอนนี้กีฬาเราก็โอ้โหเวลาซ้อมก็แบบว่า
ไม่ค่อยมีด้วย
ครับยังเจ็บขาหนีบอยู่เลยครับ
อ๋อโดนยืดเส้นเหรอโดนยืดเส้น
<laughs> เป็นไง
เตะมาครับพอเตะหลังจากวันนั้นก็เจ็บ
อืม
ขาหนีบจนถึงวันนี้ครับผม
อ่า
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปเรียกความฟิตแล้วก็แบบรักษาตัวให้หายก่อนวันที่จะเตะวันที่ 23 มีนาด้วยแหละครับ
ใครโหดสุดครับในการที่แบบว่าฝึกลูกทีม
ติวเข้มเรา
ติวเข้มสุด
น่าจะพี่เกรซนะ
อ่า
คุณเกตเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าพี่เกรซเขาก็เป็นกัปตันทีมผมด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่มีทักษะฟุตบอลค่อนข้างสูงด้วยก็น่าจะเป็นที่พึ่งให้กับน้องๆได้
เออ อืม เออบทลงโทษอะไรหนักที่สุดสำหรับ
ครับผม
คุณกัฟคะ
ยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนเหรอ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าทำดี
ยังไม่โดนใช่
อ่า
เออ
โอเค
เขามีแบบชวนเข้าแก๊งบ้างไหมครับคุณบอยคุณเกรซใด
<laughs> ผมว่าพี่เขาไม่กล้าชวนมั้งครับ
ไป
พี่เขาอาจจะแบบคิดว่าผมแบบเป็นเด็กแบบ เด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยอาจจะยังไม่กล้าชวนอะไรอย่าง
อ่า
ๆจริงๆเรามีเออจริงๆเรามีเกณฑ์ไหมที่จะแบบว่า
เงี้ย
เออเป็น เกณฑ์คนดีเหมือนพวกเขาอ่ะคุณกัฟ
รู้ชื่อแก๊งเขาใช่ไหม
ครับคนดีที่ไหน
เออคนดีที่ไหน
คนดี
คนดี
เออ
ที่ไหน
ที่ไหน
เราคิดว่าเรามีคุณสมบัติในการที่จะเข้าแก๊งเขาได้ไหมคุณกัฟ
ผมก็ดีนะครับดีมากดีมาก
<laughs>
เรา firm เลยว่าเราคือคนดีใช่ไหม
เออ
คนดีครับดีจริงๆนะครับดีจริงๆ
เออ
แสดงว่าถ้ามีคนชวนเข้าแก๊งก็พร้อมใช่ไหม
พร้อมไหม
ก็พร้อมจอยแล้วพร้อมเฮฮาสนุกสนานครับ
อ่
เอ
ผมเพราะพี่ๆทุก
า
อ
คนก็คือเรามีโอกาสได้เจอกันทุกคนแล้วก็คือน่ารักทุกคน
เออ
โอเคค่
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
ะ
อินเสิร์ต
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะได้พัก
คนดี ผมก็คนดีมากๆ